วันนี้จะไปไหนมะลิด ฮะโอ้นานแล้วก็ไม่ได้ถ่ายมะลิดนะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่ามีหมูตัวหนึ่งนะครับอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทนะครับ มีแมวมีหมานะครับ แมวหลายตัวนี่ตัวหนึ่งตัวนั้นกำลังท้องอยู่แล้ว เอามะลิดกินอะไรมะลิดอ่ะ เอามะลิดกินอาหารได้เหรอ เอามะลิดกินอาหารแมวเหรอ โอ้ มะลิดกินอาหารแมวเฉยเลย กรอบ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 เลย ไหนซูมไปที่มะลิกินจริงเปล่า โอ้มะลิกินอาหารแมวเนาะ จริงๆมันอาหารแมวอาหารหมาเหมือนกันนะครับผมว่านะ หมูก็เหมือนกันนะ มันคงจะทำจากแป้งอาจจะทำจาก กระดูกเนื้อสัตว์แล้วนี่ครับ แล้วมันมีกลิ่นแล้วสัตว์ชอบนะฮะ ชมลิดนี่มันกินทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะของหวานๆนะครับชอบมาก ขนมปัง ทานมนี่ชอบนะครับ อะไรที่เป็นเผ็ดเนี่ยไม่กินนะครับ น้ำลายฟูมปากชอบกินหวานๆจืดๆผักผลไม้กินครับ นี่ครับมะลิ มะลิกินใหญ่เลยมะลิ โอ้โหแก เวลาเขาหิวจะเดินมาหน้าบ้านนะฮะแต่เวลามีลูกค้าเขาก็จะไม่เดินมานะ ช่วงนี้ไม่มีลูกค้าครับเขาก็เลยเดินออกมา เรียกร้องความสนใจนิดนึงว่าอย่าลืมเขานะอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ เมื่อจะออกมาโชว์ตัว ชอบนอนหลบอยู่ตามพุ่มไม้ที่เย็นๆอะไรเงี้ย ถ้าอากาศร้อนก็จะ ต้องเอาน้ำไปใส่ไว้ในบ่อให้แล้วก็ ชอบคลุกฝุ่น คลุกขี้โคลนอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้ตัวระบายความร้อนได้นะฮะ หมูขี้ร้อนครับหมูช่วงนี้หน้าร้อนด้วยฮะ ชอบไปแอบอยู่ที่เย็นๆอะไรเงี้ยครับ หมดยางมะลิดหมดยางมะลิด มะลิด ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ เจ้ามะลิดหมูแสนรู้ครับ หมูเถื่อนครับ